get home ถึงบ้าน make noise ส่งเสียง come here มานี่ make plans วางแผน I'm hungry ฉันหิว not much ไม่มากนะ <Take> time ใช้เวลา Sweet dreams ฝันดีนะ Get lost ไปให้พ้น My bad ฉันผิดเอง Not bad ก็ไม่เลวนะ Give up ล้มเลิก Never mind ไม่เป็นไร Take turns สลับกันทำ Smile on ยิ้มเข้าไว้ Keep quiet เงียบไว้ Get married แต่งงาน Read books อ่านหนังสือ เพิ่มมิลสทำอาหาร look alive ดูมีชีวิตชีวา thank you for watching ขอบคุณค่ะ